ฝักกระจับนะครับ ก็รูปร่างประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นฝักที่ยังไม่ค่อยแก่นะครับ ยังไม่แก่ยังอ่อนอยู่ เรารู้ได้ไงนะครับ ว่าอ่อนก็คืออันดับแรกเลย เราสังเกตจากสีของมันนะครับ สีจะออกแดงนะครับ แดง แดงเข้มนี่ครับ แดงเข้มแดงอ่อนประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็จะมีสีขาวนะครับปะปนไปด้วย แล้วก็ อันนี้นะครับจะมีลักษณะที่อ่อนนะครับ เราสามารถใช้ มือนะครับ กดที่เข่าได้เลยนี่ มันยังอ่อนอยู่นะ เห็นปะ มาเดี๋ยวเรามาผ่ากันดูดีกว่าว่าด้านในมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรนะครับ นี่กรรไกรตัดนะครับ เดี๋ยวเราตัดที่เข่าก่อนนะครับ ความจริงไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้นะครับ ใช้มือก็ได้นะครับ ฝักอ่อนมันยังไม่ค่อยแข็งมากนะครับ เรายังสามารถใช้มือหักได้นะครับ เดี๋ยวเราใช้มือดีกว่าเนาะ กล้องเห็นไหมเนี่ย โอเคโฟกัสละ ผมจะค่อยๆแกะออกมาดูนะครับ ฝักกระจับที่ยังไม่แก่นะครับ เปลือกจะอ่อนนะครับ มีความอ่อน แล้วเมื่อเราแกะออกมาจะเจอกับเนื้อนะครับขาวๆเลยนี่คือเรียกว่าเนื้อกระจับนะครับ อันนี้คือเปลือกด้านนอกของมันนะครับ แกะออกมาประมาณนี้นะครับ เปลือก อันนี้คือเนื้อกระจับนะครับ รูปร่างประมาณนี้ เนื้อกระจับนะครับ จะมีลักษณะ ภายในคล้ายๆนะครับ คล้ายๆกับเม็ดบัวเนาะ ถ้าใครเคยกินเม็ดบัวนะครับ จะมีเนื้อสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านที่ติดกับเนื้อเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเป็นเส้นใยนะครับ นี่เห็นปะเดี๋ยวนิ้วขูดออกเนี่ย เราก็ลอกเส้นใยพวกนี้ออกก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกเส้นใยหรือเปล่า แต่ผมเรียกว่าเส้นใยนะครับ พอลอกมาแล้วมันก็จะได้เห็นเนื้อขาวๆเห็นไหมครับนี่เห็นความแตกต่างไหม ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราจะกินสดให้ดูเลยนะครับ ถ้าใครจะกินสดก็แนะนำนะครับนี่ขูดอันนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยที่มันติดกับเนื้อเนี่ยไม่งั้นมันจะขมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ นี่ไง เอาไม่เห็น จะได้เป็นเนื้อกระจับนะครับที่ขาวๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาหักกันดูนะครับ นี่ได้ยินเสียงไหมเปาะนะครับ เนื้อกระจับนะครับด้านในนะครับจะมีความเขาเรียกอะไรนะอวบน้ำปะ ฉ่ำน้ำนะครับ เดี๋ยวลองจะเอามือบีบดูนะครับมีมือแห้งๆนะครับบีบดู เห็นไหม มีน้ำออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดูนะครับอันนี้ที่บีบนะครับแต่อันนี้ที่ผมจะลองกินนะครับ รสชาตินะครับสำหรับคนที่ไม่เคยกินนะครับฝักสดๆนะครับรสชาตินะครับจะคล้ายๆเม็ดบัวนะครับเม็ดบัวผสมมันแก้ว คล้ายๆเม็ดบัวผสมมันแก้วนะครับ มีความกรอบนะครับชุ่มน้ำแล้วก็หวานด้วยนะครับหวานด้วย ลองไปกินกันดูนะครับลองไปกินกันดู นอกจากที่เราจะต้มแล้วนะครับเราก็สามารถกินสดได้ด้วยนะครับก็ อร่อยไปอีกแบบนะครับอร่อยไปอีกแบบหนึ่งใครสนใจซื้อต้นพันธุ์กระจับนะครับ ก็ทั้งสวนเรามีขายนะครับ สวนเราชื่อว่ากระจับเมืองเหน่อนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองผักนาคอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ต้นพันธุ์ที่เราขายกันนะครับเป็นต้นพันธุ์ที่อายุประมาณ ไม่เกินเดือนนะครับ รูปร่างก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับ1ต้นประมาณนี้ ต่างจังหวัดจะส่งพัสดุได้นะครับ ไม่จำกัดจำนวนต้นนะครับ ส่วนค่าส่งนะครับค่าส่งเดี๋ยวเราขึ้นให้เลยตามนี้นะครับ ตามตารางนี้เลยค่าส่ง สั่งแค่ต้นเดียวเราก็ส่งนะครับต้นเดียว 1-10 ต้นนะครับค่าส่งก็เริ่มที่60 บาทขึ้นไปนะครับ ค่าส่งราคานี้ไม่แพงนะครับเราใช้นะครับเราใช้กล่องนะครับกล่องที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เราจะไม่ใช้กล่องเล็กนะครับ ที่เราเลือกใช้กล่องใหญ่เนี่ยก็เพราะว่า ต้นกระจับเราเวลาเราขนย้ายเงี้ย มันใช้เวลา 1-2 วันนะครับถ้าเราใช้กล่องเล็กมันก็จะแออัดนะครับเราก็จะเกิดความเสียหายต่อต้นพันธุ์ได้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาแกะฝักนี้กันต่อดีกว่า เดี๋ยวฝักนี้นะครับผมจะใช้มือหักนะครับจะไม่ใช้กรรไกรนะ ดูนะ ฝักอ่อนแกะง่ายครับ แค่ใช้มือบีบก็หักแล้วแตกหมดแล้ว ฝักนี้นะครับเราจะ ไม่แกะนะครับนี่ไม่แกะไอ้ตรงที่มันหุ้มเนื้อเนี่ย จะลองกินกันนะครับ ก็รสชาติก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับเมื่อกี้เลย แต่จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่า เราต้องแกะไอ้ตัวที่มันหุ้มเนื้ออยู่ออกก่อนนะครับ ที่กินไปเมื่อกี้นะครับรู้สึกขมนะครับขมนิดนึงนะ ขมไม่เยอะนะครับขมนิดเดียวนะครับแต่ถ้าเรานะครับแกะ ไอ้ที่มันหุ้มเนื้อออกก่อนนะครับมันจะอร่อยที่สุดนะครับอร่อยกว่านะ มันจะไม่มีความขมเลยแหละ ให้ดูเนื้ออีกทีนะครับ นี่เนื้อกระจับ คลิปนี้ก็ยาวแล้วเดี๋ยว ตัดไปแค่นี้ดีกว่านะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องกระจับเมืองเหน่อด้วยนะครับ Facebook ชื่อเพจว่ากระจับเมืองเหน่อครับกลุ่มก็มีนะครับกลุ่มก็ชื่อว่ากระจับเมืองเหน่อเหมือนกันนะครับ TikTok ก็เพิ่งจะเปิดใหม่นะครับชื่อว่ากระจับเมืองเหน่อนะครับก็ลองเข้าไป ติดตามดูคลิปก็ได้นะครับมีคลิปที่เป็นความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับกระจับเยอะเลยนะครับ ลองเข้าไปดูไปติดตามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ตัดจบแบบละครไทย